Rich man กับ high value man จะบอกว่า ใครที่เข้าใจว่า high value man เท่ากับ rich man ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นนะคะ อันนี้เป็นความคิดของพี่นะคะ ที่พี่มองว่าหลายคนเราอาจจะยังเข้าใจกันผิด แล้วทุกคนก็ตั้งมั่นตั้งตาหา high value man แล้วก็หนึ่งในคุณสมบัติของ high value man ของเขาก็คือต้องร่ำรวยมีฐานะนะคะต้องเป็นนักธุรกิจหรือว่าร่ำรวยใดๆก็แล้วแต่ แต่จริงๆแล้วคำว่า rich man กับ high value man ไม่ใช่เครื่องหมายเท่ากับ เพราะว่าเอาจริงๆแล้ว high value man เนี่ย จริงๆแล้วเขาเป็นคนลักษณะอย่างไง พี่จะเรียกว่า high value man เป็นผู้ชายที่มี masculine energy สูง เป็นผู้ชายที่มีความเป็นผู้นำ เป็นผู้ชายที่มีความเป็นสุภาพบุรุษ เป็นผู้ชายที่ make sure ว่าด้วยพลังอำนาจทั้งหมดในมือของเขา ด้วยความสามารถทั้งหมดที่เขามี เขาจะ make sure ว่าผู้หญิงของเขาได้รับการดูแลเป็นอย่างดี อันนี้คือ high value man ซึ่งคุณสมบัติเหล่านั้นมันจะอยู่ในผู้ชายที่มีความมี masculine energy สูง แต่ว่าถ้าสมมุติว่าผู้ชายที่เป็นลักษณะ rich man ถามว่าเขาจะมีคุณสมบัติเหล่านั้นไหม ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีคุณสมบัติเหล่านั้น คนที่มีฐานะบางคนไม่ได้ให้เกียรติผู้หญิง คนที่มีฐานะบางคน คนที่ร่ำรวยรักธุรกิจบางคน อาจจะเหยียดผู้หญิงด้วยซ้ำ รวมกระทั่งเหยียดคนอื่นด้วยซ้ำ อาจจะเป็นคนที่เห็นแก่ตัวด้วยซ้ำ อันนี้ไม่ได้เหมารวม แต่ว่าวิธีการมองของเราเนี่ย มันก็เลยจะเป็นถ้าเราต้องการคนที่เขาดูแลเราดี take care เราดี เราจะมองหาอะไรในตัวเขา อยากให้มองหาความเป็นสุภาพบุรุษ สุภาพบุรุษของเขา โดยที่ดูว่าวิธีการปฏิบัติของเขาต่อผู้หญิง วิธีปฏิบัติของเขาต่อคนอื่น วิธีปฏิบัติของเขาต่อพนักงานเสิร์ฟ หรือคนที่มีเลเวลต่ำกว่าเขา รวมไปถึงวิธีปฏิบัติของเขาที่มีต่อเรา เขาทำอย่างไร และในระหว่างที่เราพูดคุยกัน เขาเป็นฝ่ายไล่ล่าเรา เขาเป็นฝ่ายที่ทำให้เรารู้สึกสบายอกสบายใจ เขาเป็นฝ่ายที่ป้องเราคุ้มครองเรา เป็นคนที่เป็นเหมือนฮีโร่ของเราอะดูแลเราอย่างดีหรือเปล่านะคะ แล้วก็ให้เกียรติเราไหม ดูแลเราเรากับเป็นเจ้าหญิงไหมเอ่อแล้วก็ตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกัน เขาให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ของเราไหม เขาทำให้ให้โลกทั้งโลกรู้เลยหรือเปล่าว่าเราคือผู้หญิงของเขา เขามีความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า หรือพี่แม้กระทั่งมองว่าผู้ชายที่เขาเป็น high value man น่ะเขาจะชัดเจนในในความสัมพันธ์ที่เขาต้องการ เขาจะมีความเป็นสุภาพบุรุษ เขาจะมีความโรแมนติก เขาจะมีความเป็นผู้นำเป็นผู้ปกป้องคุ้มครอง แต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่ไม่ได้มีความพร้อมหรือว่ายังไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์ เขาก็จะชัดเจนในความรู้สึกของเขา คือเขาจะไม่ทำให้เธองงงวย เขาก็จะบอกเลยว่าฉันต้องการเป็นเพื่อนนะ ฉันต้องการเป็นฉันยังไม่พร้อมมีคนรักนะ แต่คุณสมบัติใด ๆ ที่เขามีไม่ได้แปลว่าเขาไม่มี เขามีแต่เขาไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์ คนเหล่านี้เมื่อเขาพร้อมมีความสัมพันธ์ มันก็จะกลายเป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่เขามีแล้วทำให้เขาเป็น high value man ถึงกลับมาที่ว่าแล้วผู้ชาย high value man เขาจำเป็นต้องเอ่อมีหน้าที่การงานที่ดีไหม เขาจำเป็นต้องร่ำรวยไหม เขาจำเป็นต้องเอ่อมีฐานะมั่นคงไม่จำเป็นเลย บางคนเนี่ยเป็นพนักงานออฟฟิศหรือบางคนทำงานเล็กๆน้อยๆของเขา หรือแม้แม้กระทั่งมีคนผู้ชายในทุกๆประเทศอะต่อให้เขาเป็นคนเป็นคนทำทำงานแรงงานหรือใดๆก็แล้วแต่คนเหล่านี้เขาก็เป็น high value man ได้ high value man ในความหมายของพี่เท่ากับ family man high value man ในความหมายของพี่เท่ากับผู้ชายที่มีความเป็นผู้นำผู้ชายที่มีความเป็นสุภาพบุรุษ ผู้ชายที่มีทัศนคติที่ดีนะคะแล้วก็การดูแลผู้หญิง การปกป้องผู้หญิง การเอาใจใส่ผู้หญิงของเขา การ take care ผู้หญิงของเขา การทำทุกอย่างภายใต้ความสามารถและพลังอำนาจของเขาเพื่อให้ผู้หญิงของเขาปลอดภัยดีเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เขาทำด้วยความภาคภูมิใจ และทำด้วยความสุขเมื่อเขาเห็นผู้หญิงของเขามีความสุข ไม่ใช่เขาทำเพราะหน้าที่ นี่คือ high value man ในความหมายของพี่ เพราะฉะนั้นไม่ว่าสำหรับผู้ชายไม่ว่าคุณจะทำงานอะไร แล้วคุณไม่ได้มีฐานะการเงินที่ดีอะไร แล้วคิดว่าคนอย่างฉันคงเป็น high value man ไม่ได้ no ผู้หญิงทุกคนต้องการผู้ชายที่มีลักษณะ high value man ผู้หญิงทุกคนไม่ได้ต้องการผู้ชายรวย ในตัวของพี่เองพี่ก็ไม่ได้ต้องการผู้ชายรวย ถ้ารวยมาแล้วไม่ได้มีความเสียสละ ไม่ได้มีความเป็นผู้นำไม่ได้มีการปกป้องคุ้มครองดูแลฉัน ฉันก็ไม่เอา แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีผู้ชายที่มีคุณลักษณะของ high value man คือมีความเป็นผู้นำ มีความปกป้องคุ้มครองดูแล มีความเอาใจใส่ มีความ make sure ว่าฉันมีความสุขดีอะแคร์ความรู้สึกของฉัน ให้ฉันเป็น priority อะต่อให้เขาเป็นคนทำงานที่มีรายได้ไม่เยอะ ไม่ได้ดูแลฉันแบบหรูหราอลังการแบบที่คุณนงคุณนายเขามีอะฉันก็จะยินดีที่จะอยู่กับเขามากกว่าที่ฉันจะไปอยู่กับผู้ชายรวยที่ไม่ได้สนใจฉัน จะบอกว่า background ก่อนหน้านี้พี่เคยเดทกับผู้ชายที่เป็น millionaire นะคะ เป็น millionaire คือรวยมาก ถึงได้บอกถึงได้กล้ามานั่งพูดว่าคนรวยอะมันไม่ได้เป็น high value ทุกคน คนรวยบางคนก็เห็นแก่ตัว คนรวยบางคนก็มีความเชื่อว่าฉันอยู่เหนือทุกคน เพราะฉะนั้น ถ้าพี่ว่าถ้า ถ้าถ้าพี่มองว่าผู้หญิงส่วนใหญ่จะเลือกผู้ชายที่ฐานะการเงิน no ผู้หญิงส่วนใหญ่เลือกฐานะเลือกผู้ชายจาก วิธีที่เขาปฏิบัติกับเธอ แค่นั้นเองนะคะแล้วก็วิธีที่เขาปฏิบัติกับคนอื่น วิธีที่เขานำครอบครัว ใครถ้าแค่คุณเป็น Family Man เป็นคุณเป็น Gentleman แค่เนี้ย คุณก็เป็น High Value Man ในสายตาผู้หญิงแล้ว เพราะฉะนั้นการดู การดูผู้ชายการดูคู่รักของเราอะหรือว่าการเป็นคู่รักที่ดีของเราอะอยากเป็นผู้ชายที่ผู้หญิงหลายคนแบบ หลงไหลอยากได้ มันไม่ใช่แค่หน้าตา และมันไม่ใช่แค่ฐานะการเงิน แต่มันคือ mindset ของเรา ส่วนผู้หญิงเนี่ย การมองหาผู้ชาย การมองหาคู่ชีวิต มันก็ไม่ใช่แค่ว่าแค่เขามีเงินก็พอ เพราะว่าเงินไม่ใช่ความสุขของชีวิต เขามีเงินแล้วเขาไม่ให้เงินเธอ หรือว่าเขามีเงินแล้วเขาดูถูกเธอตลอดเวลา เธอก็จะไม่ค้นพบความสุขของชีวิตเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนี่ถึงบอกว่าระหว่าง high value man กับ rich man มันไม่ใช่อันเดียวกัน มันไม่ใช่เครื่องหมายเท่ากับ มันจะดีถ้าทั้งสองอย่างมาอยู่ด้วยกัน แต่ถ้าทั้งสองอย่างไม่อยู่ด้วยกัน เธอจะเลือกอะไร พี่แนะนำว่าให้เลือกผู้ชายที่มีลักษณะเป็น high value man ไม่ใช่ rich man อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของพี่นะคะ ก็ถูกผิด หรือว่ามีทัศนคติที่แตกต่างกันไป ก็ค่อยไปเวทชั่งเอาตามทัศนคติความคิดของตัวเองก็แล้วกันเนาะค่ะถ้าเกิดว่ามันมีประโยชน์ก็อยากให้เอาไป adapt ใช้กับตัวเองนะคะ